สวัสดีครับ Channel น้องใหม่ครับติดตามหลวงตาครับหลวงตาบุญชื่น นะฮะ ตอนนี้จำวัดอยู่ที่วัด บางขวากนะครับตอนนี้ยามเช้าครับ 5:42 นาทีครับหลวงตาบุญชื่นออกรับบิณฑบาตนะฮะลูกศิษย์ลูกหาญาติโยม ของหลวงตานะครับนะฮะที่ ลานวัด บางขวากนะฮะตอนนี้กำลังเริ่มธุดงค์ออกไปนู้นไปสู่ประตูวัดแล้วครับ ล้นเลยฮะล้นเลย ล้นมากฮะล้นไปทางไหนเนี่ยลูกออกนอกวัดแล้วครับ ลูกศิษย์ลูกหานี่เยอะมาก อุ้ยล้นนอกวัดเลยนะ โอ้โห บรรยากาศครับบรรยากาศตอนนี้หลวงตาออกรับบิณฑบาตนะฮะ มีพระ สี่รูปนะฮะสี่รูป ก็วันนี้นะฮะหลวงตา ประมาณ7 โมงเช้านะครับ7 โมงเช้าหลวงตาก็จะ ออกเดินธุดงค์ออกจากบ้านบางขวากนะฮะย่านยาวตอนนี้ก็เรียกว่าย่านยาวเนาะ ก่อนจะถึงสามชุกก็ไปทางสามชุกไปเดิมบางนางบวช นะครับ ไปทางเดิมบางนางบวช
ไม่ใส่ปัจจัยนะครับ
นี่ฮะเป็น เส้นทางนะฮะเอาแจ้งแค่นั้นก่อนนะครับ นี่คือ หลวงตากำลังรับบิณฑบาตอยู่นะครับยามเช้า 5:42แต่ตอนนี้เลยมาแล้วล่ะหลายนาทีแล้ว
ระวังมอไซค์นะ ระวังมอไซค์
ไม่ใส่ปัจจัยนะครับ
ในถุงไม่มีปัจจัยนะครับใครมีปัจจัยในถุงเอาออกนะครับ
โอเค ให้ดูบรรยากาศญาติโยม มืดนิดหนึ่งตอนนี้ยังมืดอยู่ โอเคครับนี่ญาติโยมนะเต็มลานวัดเลยให้ดูบรรยากาศครับตอนนี้ออกรับบิณฑบาต ตอนเช้า 5:42ครับเริ่มนะฮะ แต่ตอนนี้ หลายนาทีละเกือบ50แล้วแหละ 5:50แล้วเกือบ6 โมงเช้าแล้วครับ เริ่มใกล้ๆสว่างแล้วโอเคครับให้ดูพอประมาณครับ เยอะจริงครับ
ต้องรถหมูได้ไหมนะเอาไหม นี่อยู่นี่ จะถึงแล้วไหมน้ำของเขาอยู่นี่